มีเสียงด้วยค่ะอ้าว เออ ไหนไหนไหน
ใหญ่มากแม่อยากว่าที่อันนี้
ไหน
ใหญ่กว่าตัวนู้นอีกค่ะ ไอ้เรื่องต้องการพักก่อน
โห เขาคุยกันหรือเขาจะกัดกันเนี่ย ปาวานว่าเขาคุยกันหรือเขาทำอะไรกัน
เขาจับกัดกัน เหมือนกับไอ้ตัวนั้นเลยอ่ะ ไอ้ที่
แขนหน่อยๆกับหูจะขยับด้วยจ้า แต่เขาก็ทำเหมือนนะมีหลับตรงหลับตานะ ใช่ไหมโลมา มันหลับตาได้ด้วยเอ้า มีหางไกวไปไกวมาอุ้ยไปดูตัวเล็กฝั่งนู้นไหมอะ
แม่พี่ขาเปิดออกได้ยังคะไข่ค่ะ
ไปเปิดในรถดูเดี๋ยวหาย
นี่มันจะได้ตัว
อ่ารีบเดินรีบเดินแล้วแล้ว
แต่ถ้าไม่อยากไข่อันนี้อ่ะ
อุ้ย นี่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 อุ้ยน่ารัก คอยาวเชียโลมา จีราฟาไททัน นี่นี่เราชอบตัวนี้นี่ ทรูดอนทรูดอนตัวนี้มันตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่ามันมากันเป็นยังไงประวาน
มาเป็นฝูง
ใช่มันมากันเป็นฝูงใช่ไหม มันจู่โจมเป็นฝูงเลยล่ะ
มันตัวเล็ก จะไม่ให้ไข่อ่ะ
ใช่ไหม ไปเดินวนออกทางนู้น
เดี๋ยวมันมี ปากมันเลยมันเห็นตัวตูด แล้วแล้ว
กลัวแล้วเหรอ ไปไปดูไปดูตัวนั้นแล้วกลับละวนไปกลับละ
เอาก็ไม่อยาก
นี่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 ปลาวาฬดูนี่มีตั้งหลายเขาเนี่ย แดดไม่ร้อนแล้วค่ะ แดดร่มแล้ว แดดร่มแล้วครับ แดดร่มแล้ว
ที่ว่าอะไร
อูราโนซอรัส
ทำลายไหม
พวกนี้เป็นสัตว์กินอะไรคะ
เนื้อ
กินพืชทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะปากมันเล็กเห็นไหมฟันมันไม่มีแหลมคมเลย
แล้วอันไหน กินเนื้อล่ะ
ถ้ากินเนื้อก็จะเป็นนี่ไง ไทแรโนซอรัส หรือทีอะไรนี่ ทีอะไรนี่
ทีเร็ก
ทีเร็กซ์ เห็นไหม นี่นี่เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า เทอราโนดอน อันนี้มันชื่ออะไรปะวัน ตาเปจลา คืออะไรวะ
จะเป็นจะ
งอมา
อะไรวะ เฮ้ยอันนี้ปากเป็ดปากเป็ด ปากไก่
ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเดินเข้ามาค่ะ แล้วก็เดินวนออกนะคะ ก็ ร้อนดี แนะนำให้มาตอนเย็นๆนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายก่อนเลย มีแค่นี้ละค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือขี่ไดโนเสาร์ทางโน้น เห็นไหม ขี่ไดโนเสาร์ทางนี้
อยากไปขี่ไดโนเสาร์อ่ะ
ขี่ไดโนเสาร์ไปไปมามาห้าสิบบาทนะคะ นอกเหนือจากค่าเข้านะ ห้าสิบบาท บ๊ายบาย